สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครกำลังหลงรักคุณอยู่และเขาจริงจังแค่ไหน ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะคะ มี เมถุน พิจิก มังกร กัน โอเค ประมาณนี้ เมถุน พิจิก มังกรกัน คนนี้ ลักษณะของเขานะ บุคลิกลักษณะของคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ รักตัวเอง ดูแลตัวเองดี ดูแลสุขภาพ แต่งตัวดี สะอาดสะอ้าน ค่อนข้างมีความหัวสูงอะ คือเขาจะชอบอะไรที่มีคุณภาพสูง เรื่องของราคาอะไรเงี้ยไม่เกี่ยง ขอให้เป็นของดีมีคุณภาพ โอเค เขาจะเลือกสิ่งนั้น แล้วก็จะเป็นคนที่แบบ คัดสรรเลือกสรรสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเอง อาหารการกิน เสื้อผ้า ข้าวของเครื่องใช้ หรือการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะค่อนข้างที่จะแบบ ใช้ชีวิตให้มีคุณภาพ ให้แบบอยู่ในมาตรฐานที่ดีอะไรอย่างนี้ แล้วก็เรื่องของรูปลักษณ์ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในบ้านหรือนอกบ้าน อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะต้องดูแลตัวเองนะ คือไม่ใช่ว่าพออยู่คนเดียวก็ ไม่อาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย ผมเผ้ารุงรังไม่ได้ คนเนี้ยต้องแบบเป๊ะตลอดเวลา เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากๆนะคะ แล้วก็ ตัวเขาอ่ะก็ชอบคนที่ดูแลตัวเองดีด้วย แล้วเป็นคนที่ช่างสังเกต เป็นคน ที่ขี้สงสัย ขี้ระแวง ข้อดีคือเป็นคนที่เก็บรายละเอียดเก่ง เรียกว่าเป็นคนเอาใจใส่คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย คือเก็บรายละเอียด ทุกอย่างนะคะ โดยที่เราไม่ต้องบอกเขาอ่ะ เขาจะ สังเกตแล้วก็จำอย่างเงี้ย คือก็ถือว่าเป็นคนที่ใส่ใจคนรอบข้าง ใส่ใจรายละเอียดดี เก็บรายละเอียดเก่ง แต่ ข้อเสียก็คืออาจจะจุกจิกไปหน่อย หรือว่าอาจจะขี้ระแวง ขี้สงสัยมากไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ถ้ามันเกินไปก็คือออกแนวแบบอยากรู้อยากเห็นเรื่องคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันก็มีทั้งหมดนั่นแหละอยู่ในตัวคนคนนี้ แล้วก็ ตัวเขาอ่ะเป็นคนที่ คือเขาเหมือนจะ ไม่ใช่เหมือนหรอก แต่ว่าเป็นคนที่แบบ ทุ่มเทอะทุ่มเทกับทุกสิ่งทุกอย่าง ทุ่มเทเต็มที่ ถ้าให้คือให้หมด สมมุติเขาไว้ใจใครสักคนเงี้ย เขาให้หมดใจ เขาเชื่อใจแบบเต็มที่อ่ะ ไม่มีเผื่อ แล้วทีนี้พอมันผิดหวังหรือเสียใจ คนนี้ก็จะเป็นอาการแบบเจ็บหนัก เจ็บหนัก เจ็บแล้วจำ ไม่ลืมง่ายๆ นะคะ แล้วก็ เจ็บแล้วจบ คือจบหมายความว่า พอแล้ว ไม่เอาแล้วกับคนคนนี้จะไม่ไว้ใจจะไม่เชื่อใจอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ move on เดินไปข้างหน้า แต่ถามว่าไอ้ความเจ็บมันยังมีอยู่ไหมไอ้เรื่องของความเจ็บความเสียใจอะไรอย่างเงี้ย เก็บไว้ในใจ ใครทำให้เสียใจเนี่ยจำดีมากๆ ความจำดีมาก โดยเฉพาะเรื่องอะไร dark ๆเรื่องอะไรที่ดราม่าเนี่ยนะคะ คนเนี้ยไม่ลืม แล้วก็จะค่อนข้างอยู่กับอารมณ์แบบเนี้ยค่อนข้างนาน ยากที่จะแบบ เอาตัวเองออกจากความขุ่นหมอง หมองมัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมุติได้เครียดหรือได้เศร้าได้มีปัญหาชีวิตขึ้นมาเนี่ย เขาจะอยู่อย่างเงี้ยค่อนข้างนาน คือภายนอกอ่ะอาจจะเหมือนแบบโอเคไม่มีปัญหาอะไร แต่พอได้อยู่คนเดียวเมื่อไหร่ปุ๊บ มันจะเริ่มมีความดาว เริ่มมีแบบคิดนู่นคิดนี่จุกจิกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โกรธนาน โกรธใครโกรธนาน อ่ะ โอเค <coughs> ทีนี้คนคนนี้เนี่ย เขามาหลงรักคุณ ซึ่งเรามองว่าคนคนนี้เนี่ยนะคะ ความสัมพันธ์กับคุณเนี่ย เป็นคนเก่าๆของคุณอาจจะเป็นคนคุย อาจจะไม่ถึงขั้นแบบว่าเป็นแฟนเก่าหรือสามีภรรยาเก่าขนาดนั้น อาจจะเป็นคนคุยคนที่ ดูกันอยู่คุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบมีไปเดทกันบ้างมีความสัมพันธ์กันบางคนอาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบความสัมพันธ์มันยังไม่ค่อยชัดเจนอะถึงขั้นขนาดที่ว่าจะไปเรียกว่าเป็นแฟนหรือเป็นคนรักได้อะไรอย่างนี้นะคะบางคนแบบกำลังดูแต่ไอ้คำว่าดูกันอยู่อะคือต่างคนต่างรู้นะว่า ดูกันในฐานะอะไรดูกันเพื่อที่จะพัฒนาไปเป็นแฟนไปเป็นคนรักอะคือมันไม่ใช่แบบเพื่อนทั่วๆไปอะค่ะ ทั้งคุณและเขาอะต่างคนต่างรู้แล้วทีนี้ ไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีการจบลง คือเลิกคุยเลิกติดต่อเลิกสื่อสารกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันยังมีอะไรค้างคาใจกันอยู่ยังมีความรู้สึกที่ ติดพันกันอยู่ ทีนี้ ถ้า ตามหัวข้อเนี่ยคือเขากำลังหลงรักคุณอยู่ เขากำลังหลงรักคุณอยู่ งั้นขอถามหน่อยแล้วทำไมตอนนั้นเขาถึง หยุดความสัมพันธ์ทำไมตอนนั้นมันถึงมีปัญหาทำไมมันถึงแบบไม่ไปต่อ มันมีเรื่องของความห่างไกลด้วยนะคือคุณกับเขาไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะเนี่ยถ้าดูจากไพ่แล้วอ่ะมันมีเรื่องของความห่างไกลมีเรื่องของความแตกต่างกัน มีอะไรที่รู้สึกว่ามันที่เขามองแล้วอะว่ามันอาจจะเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ก็ได้แล้วตัวเขาเองนะตอนนั้นเวลานั้นน่ะมันเหมือนกับว่า อยู่ในช่วงอารมณ์ที่ ไม่ได้อยากจะสนใจหรือโฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะอาจจะมี โฟกัสอื่นเช่นเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือมีเป้าหมาย อะไรบางอย่างในชีวิตที่ต้องแบบไปจัดการที่ต้องไปทุ่มเทก็คือไม่ได้สนใจมากมายนักนะตอนนั้นเขาเองก็อาจจะเหมือนแบบ มาหายหายหรือว่าไม่ได้โฟกัสที่คุณมากจนเกินไม่ได้โฟกัสที่คุณมากพอไม่มีเวลาให้คุณมากพอนะคะไม่ได้แบบว่า สม่ำเสมอกับคุณอะเพราะว่าเขามัวแต่แบบไปคิด เรื่องชีวิตของเขาเรื่องอนาคตทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกมันมีปัญหาน่าจะมีหลายอย่างความแตกต่างกันด้วยแล้วก็เรื่องของความห่างไกลเรื่องของระยะทางไม่ได้อยู่ใกล้กันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยังไม่พร้อมตอนนั้นนะคะแล้วทีนี้ตอนนี้ทำไมเขาถึงมาหลงรักคุณล่ะ โอเค ทีนี้มันเหมือนกับว่าตอนนี้เขาพร้อมแล้วนะคะ ตัวเขาเห็นไหม ตัวเขาเหมือนกับว่า เริ่มมีความมั่นคงแล้ว เริ่มนิ่งแล้ว คือทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นสามารถที่จะมาคิดเรื่องของความรักได้แล้ว แล้วพอ เริ่มคิดเรื่องของความรัก คนที่เขาแวบเข้ามาในหัว คนที่เขานึกถึงก็คือคุณ แล้วเขาอาจจะมีการส่อง การแอบมอง การอะไรอย่างเงี้ย การติดตามชีวิตของคุณอยู่ แล้วเขาก็รู้สึกชอบ รู้สึกหลงไหลได้ปลื้มคุณนะคะ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะ เรามองว่าเขาอ่ะมีความรู้สึกนี้กับคุณอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าณตอนนั้นอ่ะเขา ไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรัก เขาวางเอาไว้ก่อน เขามีเรื่องอื่นที่เขาสนใจมากกว่า มีเรื่องอื่นที่เขาแบบว่า อยากจะทำหรือ พุ่งเป้าไปที่สิ่งนั้นมากกว่าค่ะ ความรักเอาไว้ก่อนยังไม่สนใจอะไรอย่างนี้ แต่ตอนเนี้ยทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางหมดแล้ว เรียบร้อยแล้ว นิ่งแล้ว เขาสามารถมาคิดเรื่องความรักได้เต็มที่ แล้วคนที่อยู่ในใจของเขาก็คือคุณ ทีนี้เขาจริงจังแค่ไหนคะ กับคุณตอนนี้ โอ้ จริงๆค่อนข้างจริงจัง ค่อนข้างมุ่งมั่นเลยนะ คือครั้งเนี้ยเขาจะ take action เต็มที่นะคะ จะลุยเต็มที่ แล้วก็ค่อนข้างจะคาดหวังว่ามันจะต้องดี มันจะต้องประสบความสำเร็จอะแต่ถามว่าเขาแบบมั่นใจ 100% เลยไหมก็ยังนะคะ เพราะว่าไพ่ The Moon เนี่ยเขาก็รู้ว่ามันอาจจะมีการทิ้งช่วง หรือว่าณตอนนั้นเวลานั้นมันอาจจะไม่ได้เคลียร์ ไม่ได้คุยกันแบบ ไม่ได้จบกันด้วยดีอ่ะ ก็อาจจะมีเรื่องของความขุ่นข้องหมองใจอะไรกันอยู่ ซึ่งมันก็คงต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อน มันถึงจะรู้ได้ว่า อนาคตจะเป็นยังไง จะจริงจังได้แค่ไหน จะ เดินหน้าต่อไปได้แค่ไหน คือตอนนี้ตัวเขาเองอ่ะก็ยังแบบ ยังอยู่ในความ เราเรียกว่าอะถ้าให้เปอร์เซ็นต์อะ ความตั้งใจ ถ้าให้ความตั้งใจนะ เราให้ 100% ความตั้งใจดี ความจริงจัง แต่ว่า เขาอะก็ต้องดูด้วยว่าคุณจะมีปฏิกิริยายังไง ถ้าเขากลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะว่าเขาก็มีความกังวล กับอดีตที่ผ่านมาค่ะ เขาอาจจะทำตัวไม่ดีหรือ ไม่คุยไม่เคลียร์กับคุณ อาจจะหายไปจากชีวิตคุณเลย หรือทำให้คุณรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้มันก็ต้องไปคุยไปเคลียร์กันอีกทีนะคะ มันก็เลยยังเป็นแบบ ความไม่มั่นใจในตรงนี้ว่า จะยังไงต่อ แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะคะว่าคุณเนี่ย มีคนอื่นไปแล้วหรือยัง เนี่ย คือ เขาจะ เริ่มจากการ กลับเข้ามาเป็นเพื่อนคุณก่อน ถ้าตามหัวข้อเราถามว่าเขาจริงจังกับคุณแค่ไหน เรามองเขาจริงจังมากนะคะ เราให้แบบ 70-80% เลยอะกับความสัมพันธ์เนี้ย กับความจริงจังของเขาอะเขาจริงจังมากๆ แต่ว่าเขาอะจะเริ่มจากการเป็นเพื่อน แล้วก็มันจะมีการทักทายมา แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว แบบที่คุณไม่คาดคิด เขาอาจจะมาหาหรืออาจจะ ทักคุณมาแบบ คุณไม่คิดว่าเขาจะกลับมาอะไรอย่างเงี้ย หรือมันอาจจะเร็วกว่าที่คุณคิด มันเร็วมากๆอ่ะ ยังไงเอ่ย เดี๋ยวนะ ความสัมพันธ์นี้ ไม่ใครก็ใครอะค่ะ ที่จะมีตัวจริงอยู่แล้ว มีตัวจริงอยู่แล้ว แล้วทีเนี้ย เรามองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเกิดเรื่องยุ่งเหยิงขึ้นนะ คือ ขอดูหน่อยนะ ตอนนี้เขาโสดไหม ดูสิ เขาโสด ตัวเขาโสด ตัวเขาโสด ถ้าอย่างนั้นก็อาจจะเป็นฝั่งคุณ <laughs> ต้องเป็นฝั่งคุณแล้วแหละที่ไม่โสด หรือในจังหวะที่เขากลับมา คุณอาจจะกำลังแบบ ดูใจหรือเรียนรู้ศึกษาดูใจอะไรอยู่กับใครอะค่ะ แล้วเขาเข้ามา แล้วทีนี้ความสัมพันธ์เนี้ย แนวโน้มจะเป็นยังไง เนี่ยมันจะมีการได้รีเทิร์น โห เราว่า กว่ามันจะลงตัวนะ คือท้ายที่สุดแล้วอ่ะ มันมีโอกาสที่คุณกับคนคนนี้จะได้กลับมาคืนดีกัน กลับมาคบหากัน แต่ก่อนจะถึงตอนนั้นน่ะ มันเหมือนกับมันจะต้องทำร้ายจิตใจใครบางคน เรามองเป็นสองกรณีนะ คือหนึ่ง คือจากไพ่อะ ตอนแรกเราก็แอบคิดว่าคนคนนี้เขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่าเขามีครอบครัวแล้วเขา ต้องแบบแอบมาคบมาคุยกับคุณหรือเปล่าแต่พอถามไพ่ก็คือเขาก็โสด มันอาจจะเป็นอย่างนี้ กรณีแรกก็คือเขาอาจจะเคยมีภรรยาหรือมีสามี ที่ อาจจะจบความสัมพันธ์ ทางกายหรือทางความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมันจบไปแล้ว แต่อาจจะยังไม่ได้เคลียร์กันแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวหรือว่ายังไม่ได้หย่าขาดกันอะไรแบบนี้ค่ะ มันมีนะหลายคู่หลายคนที่เป็นกรณีแบบเนี้ยคือประมาณว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วแต่ว่า สถานะยังเป็นสามีภรรยากันอยู่แต่คือไม่ได้มีความรู้สึกแยกกันอยู่นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ว่ายังไงก็ตาม คนคนนั้นก็ยังเป็นภรรยาหรือเป็นสามีของเขาอยู่ ทีนี้การที่เขาจะรักใครชอบใครจะมาคบกับใครแบบเปิดเผยเปิดตัวมันก็ทำไม่ได้ เพราะว่าคนคนนั้นก็จะกลายเป็นมือที่สามเป็นชู้ขึ้นมาทันทีในสายตาของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็ต้องไปเคลียร์ไปจบไปทำอะไรให้มันถูกต้องก่อนอะไรอย่างเงี้ยกับสองก็คือ ไอ้เรื่องราวเนี้ยอาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้ <laughs> ฝั่งคุณที่มีเจ้าของหรือว่ามีครอบครัวมีสามีหรือมีภรรยาแล้ว เขาคนเนี้ยดันกลับมา ก็ได้ กับสามอะสามนี่อาจจะเป็นกรณีแบบ ส่วนน้อยเลยนะก็คือครอบครัวของใครบางคนอาจจะเป็นครอบครัวคุณหรือครอบครัวเขาอะ ไม่สนับสนุนไม่เห็นด้วย ไม่อยากให้คบกันดังนั้นก็เลยต้องแอบคบแอบคุย แอบสานสัมพันธ์ไม่ให้ครอบครัวรู้ไม่ให้คนในครอบครัวรู้นะคะ ประมาณนั้นจนกว่าแบบอะไรอะไรมันจะชัดเจนหรือว่าลงตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นกรณีของครอบครัวที่ไม่ชอบนะสมมุติครอบครัวคุณไม่ชอบเขาหรือว่าครอบครัวเขาไม่ชอบคุณอะไรอย่างเงี้ย เราก็มองว่าคุณกับเขาอ่ะอาจจะแบบสานสัมพันธ์กันแอบคบแอบคุยกันไปจนแบบว่าอะตกลงปรงใจแล้วมั่นอกมั่นใจแล้วก็ไปบอกครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแต่คือยังไงก็ครอบครัวก็ห้ามไม่ได้แล้วอ่ะ ห้ามไม่ได้แล้วเพราะว่าต่างคนต่างรักกันแล้วก็พิสูจน์ความรัก พิสูจน์ความ มั่นใจ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ถึงตอนนั้นเวลานั้นน่ะ เรามองว่า ทั้งคุณและเขาอ่ะก็จะทำให้คนอื่นๆคนรอบๆตัวค่ะยอมรับและเข้าใจได้เพราะว่ามันลงไพ่จบอ่ะไพ่มันสวย ประมาณนี้นะคะอ่ะ ประมาณนี้จบการอ่านไพ่แล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ